เบา ไม่เบานะครับ จากตู้นับก่อนพ่อเขามาใส่หลายนะ เป็นสีแน่ๆเบิดเบิ้งทั้งแนมเกือบบ่เห็น โอ้ มีครับมีหลังนี่ หอยเก่าใส่หอยเก่าเขาอาญะสิน เขาจังสีแน่ๆบ่สองกับสามนะครับนี่ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะครับผม ที่เขามาเบิ่งมารับชมคลิปนี้ครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้กับตอน เช้าเช้าเลยครับผมมื้อนี้ เบิ่งเวลาครับ ตอนนี้ก็ ตี 4:49ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องออกมายามมากู้ตุ่มเลยว่าเฮาสิมีผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ครับผม
มาเบิ่งนะครับว่าครับ
มื้อนี้ผมก็เฮ็ดเพิ่มเฮ็ดตุ่มมาเพิ่มอีก4หลังเด้อครับผม จากปกติผมมี อยู่10หลังครับ เอาหลังแรกของเฮาเอาข้างถนนก่อนครับ พยายามเช้ามันสิ คนสิเห็นครับนี่ครับ ใส่แบบมิดครับ เหยื่อผมก็ได้เป็นหอยเชอรี่คือเก่าล่ะครับผมผสมไข่ไก่ รอบนี้บ่ได้ใส่พ่นปัวครับ ใส่บักหลายเลยครับหอยเหลือหลายเกิน บ่เข้าครับ <laughs> เห็นหนักๆนี่หนักหอยเชอรี่ครับผม ล้างหลายเลย เบิ่งดีล่ะ หลังแรกก็บ่เข้าครับ ไป เบิ่งหลังต่อไปครับผมไปแบบรวดเร็วจักหน่อยครับมี14หลัง เอายามครับผม มาเบิ่งอีกหลังนึงครับผมสระนี่สระเจ้าของครับ ช่วงน้ำเต็มสระนี่โอ้ สระนี่เด็ดขาดครับผมปลาไหล เบิ่งช่วงนี้สิเป็นจั่งใด น้ำบ่ค่อยมี นี่ก็ตุ่มเฮ็ดเองครับบูดบูดเบี้ยวๆโอ้มีตัวหนึ่งครับผม สวย ฮะ มาแล้วครับหลังนี้ โอ้ออกเป็นสีเผือกครับแท้ หลังนี้ก็พอได้ครับ ใส่ เอา ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ <coughs> มาเบิ่งหลังนี้ครับหลังที่3ครับ เป็นจั่งใดมื้อนี้ สิ หมานหลายปานใดบ่ นี่ครับ โอ้ย โอ้ตุ่มลอยครับ นี่จะตุ่มเฮ็ดเองครับผม คือมีคนมายกนี่แหละครับผม ปกติมันใส่ไว้จั่งซี้เดะ นี่หน้างามมันหันไปทางนี้ครับโอ้ มีคนมายกแท้แล้วครับ ขนาดมาดึกแล้วเด้ครับนี่ ส่งตุ่มครับสามเหลี่ยมครับเฮ็ดเองครับ <laughs> ทางนี้น่าจะคนยกครับผม ไปเบิ่ง หลังต่อไปครับ <coughs> ครับหลังที่4แล้วครับ หลังนี้ใส่ห้อยเก่าเพิ่นเลยครับผม นี่ คนใส่ปลาไหลหลายๆครับซุมื้อนี้พวกไอ้คนใส่หาขายไหมครับ ขี่รถเต็มอยู่ทีละ50-60หลัง เป็นไดหลังนี่ มีบ่โอ้มีครับ แม่นปลาไหลบ่นะ โอ้แนมเกือบบ่เห็น โอ้ มีครับมีหลังนี่ หอยเก่าใส่หอยเก่าเขา หอยเชอรี่ก็จัดเต็มครับผมหลายครับ ซุมื้อนี้หาง่ายครับผม หอยเชอรี่ เบิ่งกันนะใหญ่ปานใดโอ้ใหญ่เติบครับผม ใหญ่อยู่ตัวนี้ ไป หลังต่อไปครับ หนัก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  ไปเบิ่งหลังต่อไปครับใกล้ๆลาซานี่ ขี่รถไปจักหน่อย เลยรถไปนี่แหละครับ โอ้ก็เป็นแนวนี้ ก็เห็นชัดแท้ <laughs> ผมโปกไว้ดีอยู่ดิ ฝนตกหรือเปล่าฝนตกแห้งครับ มีบ่ บ่เข้าเลยครับ มันเป็นห้อยจังซี่เนาะ คนเลาะเบิ่งแล้ววะครับนี่ โอ้ตี 5แล้วครับ โอ้บ่เข้าเลย ง่ายฟังมาใส่ครับคิดก่อนไฟฟังพูนข้างคลอง เขาคู่หลังอีหลีบ่เข้าหลังเดียวครับใส่10หลัง ไป พยายามกันต่อครับจากหลังละ 4 5 5ละ ไปเป็นต่อครับผม ครับผมมา สักหน่อยนี่สายเจ้าของครับใส่ไป2หลัง เป็นยังไงเนี่ย มีคนมาไก่บ่ เราเพียงแต่คนนี่แหละครับ โอ้ พาด2ตัวครับ จักตัว เดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้สาเจ้าของครับเข้าทุกหลังเลย พ่อเขามาใส่หลายนะ เป็นสีแน่ๆเบิดเบิ่งเพิ่งครับ อึดอึดอย่าปิ่นเป้าเด้อ นี่ต้องแบบนี้ครับ ปิ่นแห้งหลายละ3ครับ3ตัว สวยป่ะ ใส่ประมาณนี้แหละครับ ปลาไหลช่วงนี้ มัน ขนาดหนาวคือสิคักครับผม พอเปลี่ยนง่ายก็เอาเรื่องเลยครับ <laughs> ตุ่มนี้ ไปสารนี้มีอีกหลังหนึ่งครับ ตัวน้ำขบูด หอยไว้ก่อน โอ้ได้อยู่ขันเขาสีสู้หลังเนาะ <laughs> เอา ไปหาหมู สระเจ้าของนี่มันที่เด็ดครับ ปีกายหันนี่ครับถ้าใครเบิ่งคลิป ตุ่มหายอยู่นี่แหละครับของผมอ่ะ สระเจ้าของแท้ๆเด้ <laughs> หลังหนึ่งอยู่นี่ครับแล้วก็ยางเบรกแค่น้อยพูดอยู่พุ่นครับ ขี่ตะเวนกำลังสิขึ้นครับผมพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ห้อยเก่าห้อยเก่าใส่อยู่หันครับ ลากใหม่มาอันนี้ไว้ สู่เข้าบ่หลังนี่ โอ้ บ่สู้ครับ <laughs> ใส่พริกหม่วงบ่ อันนี้ก็ตุ่มหลังไม้ครับเฮ็ดเองครับ ต่างจังหน่อยนะ โอ้บ่เขาเลยไปกองอยู่หลังหุ่นหมดครับ นั่นไปย่างไปอีกหลังนึงครับฟางไว้ก่อน ใส่เด่นๆนี่บ่ค่อยเข้า มันจังไดบุ <laughs> ไปเดี๋ยวพายางอีกครับโอ้ ไปอีกหลังนึงครับ โอ้ โดดดีแต่กบอ่ะ เคยมาใส่เทื่อครับแง่ฟังนี่ มีดอกคิดว่า ปีกายก็มาใส่อยู่ ครับ สู่เขาบ่ นายเอ้ย เงา <laughs> โอ้ ยางใส่บักไก่นี่ บ่เข้าครับ หลังนี่ ไป แย่ <laughs> ไปแล้วอีก จากหลัง1 2 3 1 2 3 4เหลือ5หลังครับผม ไปเอา5หลังสุดท้าย ไปครับ ไปลุ้นน้ำกันสิได้เพิ่มบ่ ใส่ฟังเก่าคือสิได้ลุ้นกว่านี้อยู่ครับอันนี้มาลองสิครับ นี่ได้บ่ได้เนาะ แต่ละมือ ไป นะครับ อีกหลังนึงที่ตะเวนก็เริ่มสิแจ้งขึ้นเรื่อยๆครับ ปีกายก็ถือหลักครับใส่ด้วยนี่ ใส่ให้เห็นคักโพดครับผม เอาไปซื้อนี่ล่ะ จะเอเป็นไง สู้เขาลูกโอ้คือเบา ไม่เบานะครับ จักตัวนับก่อน สวยอยู่3ครับประมาณ บ่3กับ2ละเอ้า ต้องแบบนี้สิครับ คือ เปิดเบิ่งดีกว่าเอา <laughs> หลังอื่นบ่เขา หลังเขาก็ให้เบิ่งแน่ว่าติ อาญะสิน เขาจังสี่แน่แม่ บ่2กับ3นะครับนี่ ใส่ ดีๆตัวหนึ่งครับนอกนั้นก็น้อยอยู่ ตัวน้อยหลายอาจสิปล่อยครับผมสะเจ้าของ โอ้หนักหนักหนักอยู่ เอา ไปรีบสีหลังนี่แหละวะ เดี๋ยวที่ เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ครับตุ่ม เอาไว้ใส่ช่วงเขามันถอกเนาะช่วงหน้าหนาวครับ ช่วงนั้นปลาไหลตัวใหญ่ครับ ไปเฮา อุ้มพุ่นละครับ <laughs> มาอะไรอยู่บ้านนี่ ไปครับ โอ้ยเบิ่งครับ หล่น ตุ่มหล่นอันหนึ่งครับ หายยังสี่ละวะนี่เวลาหาย <laughs> หล่นน้ำทาง ตุ่มสามเหลี่ยมผมอ่ะ <laughs> ไงครับ ง่ายกับไงครับ เกือบ3 นิ้วนะ3 นิ้วแล้วครับผม ง่า ตุ่มกับสามเหลี่ยม ถึง เฮ็ดสูตรใดบุสามเหลี่ยมอ่ะ <laughs> เอาพยายามให้เบิ่งคุณครับ หลังอยู่นี่ครับ เป็นอย่างไรเบิ้ง ตุ่มเอียงตุ่มเอียง โอ้ยอย่าสั้นไรเถอะ โอ้ยคือเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยสั้นสั้น หลังนี้ก็บดวนครับ ใส่เหงื่อบางอย่างหลายอ่ะ ไป เรื่องหลังต่อไปครับหลังบ่เขาก็ อย่าทายมัน <laughs> โอ้อีก3หลังฝั่งนี้แล้วก็ แล้ว4หลังครับผมไล่ผิด มา หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ส่วนนี้มีอีก มี3หลังครับ อีกหลังหนึ่งใส่ไป2สายหน่วยนี้มาใส่หนูไม่เคยถือจ้าเถื่อบึงห้อยเหรียญยางงามครับ เอาจนท่อนะบึง เต็มเลย โอ้ลมดีแท้ เจ้าขึ้นลมแบบนี้ เจ้า ลมย้อนหยัง โอ้ย <laughs> ลมเพราะอย่างนี้นี่เอง ป้าตัว น้ำใสๆครับสระหลังนี้ปีกายก็ได้ครับ โอ้ย เทเงียก่อนให้เทเงียก่อนล่ะเอ้ย วาย ประมาณหลังนี่เองครับ จักตูเนี่ย ให้นับกับซี่ครับผม เปิดเบิ้งบ่เปิดเบิ้งเนี่ยแต่บ่ใหญ่ครับหนักอยู่ เพีย โอ้ซานี่หูแล้วละซานี่ หน้าหนาวเดี๋ยวเจอกัน ซี่ครับผม ป่ะอีหลี อีกสองหลังครับส่วนนี้ ปึ๊บใส่ยังไงล่ะ ป่ะ เบิ่งรถหากินครับผม เบิ่งหอยขายกับเขา เอาไว้ก่อนคุณ สะหน่วยหนึ่งครับไปเดี๋ยวย่างเพื่อการเสียเวลา มาครับ หลังหนึ่งอยู่นี่แหละแต่ไปเอาหลังพุ่นก่อน <laughs> ขากลับย่างมาอยู่แล้ว หน้าหนาวนี่หนูบักยางครับบักยางคักเลยครับขางฟังนี่ เอ๊ะพอถือจ้าถือเอากลับมาใส่ คนน่ะ อันนี้ก็หลังไม้ครับเฮ็ดไม้ ตุ่มใหญ่ หนาจัก8 นิ้ว เฮ้ยหลังไม้นี่ เงียบอยู่ดอก <laughs> โอ้ ไป เอาสิประเดิมให้เนี่ยนี่หลังไม้บ่เข้าไปอีกหลังนึงครับ สองหลังสุดท้ายแล้วอีกสระหนึ่งพูน ขาทาง เป็นไหนหลังนี่อ้อมๆ เบิ่งตีลา มันก็มีแต่ปลาไหลรุ่นนี้แหละครับ สิว่าบ่มาสิว่าหมานกะหมานอยู่ครับ ตอนแรกมันบ่เข้าเลยมาเข้าช่วงหลังๆ ไป อีกหลังสุดท้ายสิได้ไปสรุปผลงานกัน ไปครับ หลังสุดท้ายครับ แจ้งแล้ว อีหยอ ว่าเรียบร้อยแล้วครับนี่คนเปิดเบิ่งแท้ นี่จังได โอ้ โอ้ เอาว่าแต่คนเบิ่ง ผมว่าน่าจะเบิ่งตอนดึกๆครับ แต่มันบ่ทันเข้า หลังสุดท้ายปิดท้ายครับผมสวยอ่ะ ตุ่มเอียงๆครับแล้วก็ห้อยเปิดบักยางคักเลยหญ้านี่ ว้ายปิดท้าย ทำแต้มครับ หนักตึงหนักน้ำเงียครับ <laughs> เบิ่งเงียผมใส่เอ้ยเครื่องล่ำ เสียดายครับตอนแรกว่าจะมาใส่สวง สระนี่ <laughs> คุณเอาไปเปลี่ยนใจไปใส่หลังที่ผมยามตอนแรกแล้วครับ ยามหลังแรกเลย อ้าว ก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้หมานอยู่ดอกวะ เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานร่วมครับ ไป เริ่มสิแจ้งละ หลังสุดท้ายครับ แจ้งแล้ว อีหยา ว่าเรียบร้อยแล้วครับนี่คนเปิดเบิ่งแท้ นี่จังได โอ้ โอ้ เอาว่าแต่คนเบิ่ง ผมว่าน่าจะเบิ่งตอนดึกๆครับ แต่มันบ่ทันเข้า หลังสุดท้ายปิดท้ายครับผมสวยอ่ะ ตุ่มเอียงๆครับแล้วก็ห้อยเปิดบักยางคักเลยหยานี่ ว้ายปิดท้าย ทำแต้มครับ หนักตึงหนักน้ำเงียครับ <laughs> เบิ่งเงียผมใส่เอ้ยเครื่องล่ำ เสียดายครับตอนแรกว่าจะมาใส่สวง สะนี่ <laughs> คุณเอาไปเปลี่ยนใจไปใส่หลังที่ผมยามตอนแรกแล้วครับ ยามหลังแรกเลย อ้าว ก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้หมานอยู่ดอกวะ เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานร่วมครับ ไป เริ่มสิแจ้งละ หลังสุดท้ายครับ แจ้งแล้ว อีหยา ว่าเรียบร้อยแล้วครับนี่คนเปิดเบิ่งแท้ นี่จังได โอ้ โอ้ เอาว่าแต่คนเบิ่ง ผมว่าน่าจะเบิ่งตอนดึกๆครับ แต่มันบ่ทันเข้า หลังสุดท้ายปิดท้ายครับผมสวยอ่ะ ตุ่มเอียงๆครับแล้วก็ห้อยเปิดบักยางคักเลยหยานี่ ว้ายปิดท้าย ทำแต้มครับ หนักตึงหนักน้ำเงียครับ <laughs> เบิ่งเงียผมใส่เอ้ยเครื่องล่ำ เสียดายครับตอนแรกว่าจะมาใส่สวง สะนี่ <laughs> คุณเอาไปเปลี่ยนใจไปใส่หลังที่ผมยามตอนแรกแล้วครับ ยามหลังแรกเลย อ้าว ก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้หมานอยู่ดอกวะ เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานร่วมครับ ไป เริ่มสิแจ้งละ โอ้ อ่ะครับผม มาสรุปผลงานครับผม กะ เขาเครื่องต่อ เครื่องครับผม นี่เขาตั้งแต่หลังนี้เป็นต้นไปครับนับไปฟังนี้เนาะ7หลังฟังบ่เขากับ7หลังครับผม แต่สิมาเทให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่า สิได้หลายปานใด หลังนี้3ครับผม3ตัว ปึ๊บ นี่ หมดกันหลายหลาย หลังนี้2ครับ
ติดยังละลูกละเอ้ย หลังห่างนี่เขาดีแท้ครับ ไป เริ่มหนักแล้ว บ่ได้ขายบ่นี่ หลังนี้ สุดยอดครับ3ครับ สะเจ้าของเด้อนี่จำได้อยู่ ตึงนักตึง คักแล้วครับ หลังนี้คือตัวอู้หลังนี้ใหญ่ครับหลังตัวเดียวแต่ว่าใหญ่อยู่ ใหญ่มองได้บุจำบ่ได้ ใหญ่ตืบใหญ่ตืบ หนักมืออยู่นี่ หลังนี้เฮ็ดใหม่ครับบูดเบี้ยวอยู่นี่เขา หลังไม้เขาหลังเดียวนี่แหละครับ ปึ๊บแลบเขาเมียนาย ยืน ออกมาทำไม งูมันหน่อยพูดครับ เอาไป นี่หลังนี้ครับอู้เอเล่กันครับ3บ3กับ4ครับ ง่าไม้ไผ่ ใส่ มาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ปลาไหลหนานี้ไม่ค่อยใหญ่หรอกครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงหน้าหนาวเด้อ จัดเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็มีคนหาครับผมหูจักกันอยู่คนในบ้านนี่แหละ ไอ้ คนใส่ลั่นเถือละ200 บังต่อคืนผมว่าสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่คนใดมือละ หาลูกเลยครับ นี่เหมือนแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับโอ้จุจุ เป็นไง2เลยครับ2เอาตีไป2พอ นี่ครับ พอได้กินครับ จะเป็น มา เฮ้ย บักคักครับในมือนี่ แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ครับถ้าใส่ใหญ่นะแปะ3แปะ4ครับเนี่ย ใหญ่ทุกตัวนะ เนาะ ก็ ปิดคลิปเนาะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้แหละครับตอนแรกคิดว่าสิประมาณเนาะ ก็ประมาณ2 โลครับผมนี่แหละครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม2 โล ไปสวัสดีครับ ตึงนะตึง